ครับ
ก็คือจุดจุดยืนของผมเองเนี่ยจะขายอาหารอะไรก็ช่างนอกจากคือไม่เอาอาหารวัวขุนนะครับเอาอาหารที่เป็นโคพันธุ์หรือวัวพันธุ์เนี่ยเราจะใช้อะไรที่มันไม่มียูเรียทั้งหมดนะครับ
ครับ
เราก็เลยได้ตกผลึกทำตัวอาหารเม็ดโปรตีน
อืม
สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่มันไม่มียูเรีย คือคือมันไม่มียูเรียแล้วก็โปรตีนมันสิบเก้ามันจะอยู่กึ่งกลางเนาะ
ครับ
มันจะไม่ไปขึ้นไปถึงยี่สิบเอ็ดแล้วก็ไม่ลงต่ำไปถึงสิบหกมันเลยสามารถใช้ได้กับทุกรุ่นอายุอ่าเป็นชื่อแบรนด์
อืม
Mister Nutrition คือที่ตั้งว่า Mister Nutrition เพราะว่าผมเนี่ยอยากให้แบรนด์อันนี้เนี่ยมันสื่อถึงคำว่าเป็นเป็นอะไรนะเขาเรียกว่าเป็นนายของโภชนาการเพราะ Nutrition มันคือเรื่องโภชนาการอาหารอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ
มันเลยจะลึกซึ้งเพราะว่าผมเป็นคืออยากอยากให้มันดูเป็นทางการหน่อย
อืม อืม
มันจะไม่อารมณ์เหมือนแบบชื่อเล่นๆอะไรไปเรื่อยๆผมไม่เอาแต่มันอาจจะเรียกยากหน่อย
<chuckles> Nutrition สวัสดีครับพี่น้อง จูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับช่องของคลิปการเกษตรสาระดีๆฝากพี่ตอนน้อง สื่อกลางการซื้อขายงัวควายครับมื้อนี้อยู่กับบ่าวจูนผู้บ่าวนากรมคนอีสานบ้านอยู่เขตเทศบาลเฮ็ดงานอบตครับคลิปนี้บ่าวจูนสิพาพี่พาน้องอ่ามาที่ สาม เอ Ranch นะครับด้วยคำถามที่ เอฟ ซี บ่าวจูนนะครับถามว่าอาหารนะครับที่อ่าผ่านหูผ่านตาพี่น้องนะครับแล้วก็เห็นที่บ่าวจูนใส่เนาะ
ครับ
<laughs> เห็นที่บ่าวจูนใส่เป็นอาหารสูตรใดยี่ห้อหยังคุณสมบัติเป็นแนวใดบ่าวจูนก็เลยอาสานะครับพามาหาเจ้าของอาหารเลยนะครับสวัสดีครับเสี่ยปุ๊กสวัสดีครับอ่าเสี่ยปุ๊กนะครับเจ้าของ
ครับ ครับสวัสดีครับ
สาม เอ Ranch
ใช่ครับ
นะครับเลิงนกทายโสธรนะครับอ่ามื้อนี้เสี่ยปุ๊กเพิ่นมีอาหารสูตรใหม่
ครับใช่ครับ
อาหารสูตรใหม่นะครับอ่ากระสอบสีฟ้าขาวเนาะ
ใช่ครับ
กระสอบสีฟ้าขาวพี่น้องอ่ามื้อนี้บ่าวจูนสิพาพี่พาน้องมาเจาะรายละเอียดนะครับเอาคำถามเด็ดๆเลยให้พี่ให้น้องนะครับเอาทุกอย่างเลยแหละ
<laughs> ครับผม
<laughs> อ่าจังได้ก็ฝากพี่ฝากน้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์จูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับเป็นกำลังใจให้บ่าวจูนให้คลิปการเกษตรสาระดีๆหาเลาะเบิ่งงูงามๆแบบนี้ฝากพี่ตอนน้องรู้สึกว่าสิหิวข้าวเที่ยง
<laughs>
<laughs> อ่า สาม เอ Ranch
ครับ
เฮ็ดอาหารออกมาใหม่
ใช่ครับก็เราเราทำอาหารปกติเราจะมีแต่อาหารผง
ครับ
ก็คือเป็นแบรนด์ ซี เค นะครับแต่แต่วันนี้นะครับเราได้ทำอาหารที่เป็นชนิดเม็ดออกมา
ครับ
ซึ่งมันสามารถใช้ได้ทั้งลูกโคแม่โคและก็ทั้งกลุ่มควายกลุ่มแพะ
อืม โอ้
ครับเพราะว่าตัวนี้ตัวนี้นะครับก็จะเป็นอาหารโปรตีน สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่มันไม่มียูเรีย
ครับ
ก็คือจุดจุดยืนของผมเองเนี่ยจะขายอาหารอะไรก็ช่างนอกจากคือไม่เอาอาหารวัวขุนนะครับเอาอาหารที่เป็นโคพันธุ์หรือวัวพันธุ์เนี่ยเราจะใช้อะไรที่มันไม่มียูเรียทั้งหมดนะครับเราก็เลยได้ตกผลึกทำตัวอาหารเม็ดโปรตีน
ครับ อืม
สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่มันไม่มียูเรีย
ครับ
เพื่อเพื่อเอามาเติมเต็มในในของกลุ่มลูกค้าที่ต้องการอาหารชนิดเม็ดแล้วก็กลุ่มควายประกวดกลุ่มแพะนะครับอย่างเงี้ยประมาณนี้
อืม กินได้หมด
ใช่ใช่ใช่
โอ้ทั้งควายทั้งวัว
แล้วมันมันเป็นสูตรเดียวที่คือคือมันไม่มียูเรียแล้วก็โปรตีนมันสิบเก้ามันจะอยู่กึ่งกลางเนาะ
ครับ
มันจะไม่ไปขึ้นไปถึงยี่สิบเอ็ดแล้วก็ไม่ลงต่ำไปถึงสิบหกมันเลยสามารถใช้ได้กับทุกรุ่นอายุแล้วก็มีพลังงานที่สูงเพราะว่าทำไมถึงต้องใช้
อืม อ๋อ
สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าบางที เอ่อการเจริญเติบโตของลูกโคหรือไปจนถึงแม่พันธุ์ให้น้ำนมเนี่ย
ครับ
เขาต้องการโปรตีนที่เพียงพอ
อืม
ซึ่งถ้าถ้าเป็นซึ่งซึ่งผมได้คิดตรงนี้คือทำไมต้องเอาสิบเก้าเพราะว่าผมต้องการคือสูตรเดียวเลี้ยงทั้งหมดในฟาร์มให้มันจบขี้เกียจมาอะไรหลายสูตรแต่
อืม อ๋อ
เราเพียงแค่เติมเต็มให้มันเรื่องแร่ธาตุวิตามินให้มันครบก็พอครับประมาณนี้
อ๋อ นี่คือที่มาของ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ใช่ใช่ใช่
อ่า เมื่อก่อนถ้าเป็นวัวเล็กเราก็อาจจะโปรตีนเยอะหน่อย
ใช่ก็ยี่สิบเอ็ดไปเลยอย่างเงี้ยครับ
ยี่สิบเอ็ด ไปเลย พอโตมาเป็นแม่พันธุ์ก็เหลือ สิบหก สิบแปด แล้วแต่แล้วแต่ฟาร์ม
ใช่ ใช่ครับ
แต่ทีนี้ก็คือตัดปัญหาความวุ่นวายของเกษตรกร
ใช่ใช่ครับแล้วก็ผมก็มองว่าโปรตีน สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยังยังไงมันก็โปรตีนถึงอยู่แล้วสำสำหรับการการเลี้ยงโคเนื้อปกติทั่วไป
ครับ ครับ
เพราะว่า
อืม
คืออย่างน้อยเนี่ยถ้าแม่เขาได้กินโปรตีนสิบเก้าไปแล้วเนี่ยลูกลูกตอนลูกเริ่มเริ่มกินครั้งแรกเลียกินครั้งแรกกับแม่เขาเนี่ย
อืม
มันก็จะชินกับตัวนี้ไปเลยอัตราการเจริญโตอัตราการเจริญเติบโตของลูกมันก็จะไม่หยุดเพราะว่ามันไม่ต้องมาเปลี่ยนสูตรอาหารบ่อย
อ๋อ ครับ
อ่าจุลินทรีย์ในท้องมันก็จะไม่เปลี่ยนครับ
อืม อืม
ประมาณนี้
เปลี่ยนสูตรอาหารบ่อย โคก็ถ่ายเหลวบ่อย
ก็การถ่ายเร็วก็ถือว่าน้ำหนักก็ลดลงแล้ว
<chuckles> ใช
ยิ่งถ่าย่เร็วคือน้ำหนักลงอยู่แล้ววันละห้าเอ้ยวันละหนึ่งกิโล
อืม ครับ อันนี้ก็คือเรามา เขาเรียกว่าอะไร ปรับจุดตรงนี้เลยเพื่อพี่น้องเกษตรกร
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็ช่วงนี้ใช้ในฟาร์มของ สาม เอ
ทั้ง สาม เอ แล้วก็ฟาร์มฟาร์มมีฟาร์มควายหลายฟาร์มที่ใช้นะครับใช้ไปทำประกวดเพราะว่าพวกนี้เขาจะต้องกรอกอาหารหรือเน้นอาหารที่ที่มันเป็นเม็ดเนาะเพราะควายส่วนใหญ่จะติดเม็ด
ครับ ครับ
แล้วก็ไม่มียูเรียเพราะว่าระยะยาวคือในเรื่องระบบสืบพันธุ์
อืม
อืมครับ
แล้วที่บ่าวจูนสังเกตคืออาหารเป็นเม็ดเนี่ยมัน มันเหมาะกับวัว เพราะว่ามันกินหมด
ก็คือคือถ้าพูดตรงๆในตลาดนะสุดท้ายแล้วจุดจุดที่อาหารที่ดีสุดก็คือเป็นเม็ดนั่นเอเป็นเม็ดนั่นแหละครับ
ครับ
เพราะว่าการเป็นเม็ดนี่มันมีทั้งการ
อืม
คิว ซี ตั้งแต่ตอนที่จะมาอัดเป็นเม็ดแล้ว
ครับ
ว่าจะมีเศษอะไรมาปนไหมอย่างเศษเหล็กหรือถุงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ
ซึ่งเป็นเม็ดเนี่ยมันเป็นอาหารที่แล้วทีนี้การเป็นเม็ดเนี่ยมันดีตรงที่ว่าอ่าการสูญเสียในการเทมันไม่มีการกระจัดกระจาย
อืม ครับ
วัวกินแล้วมันบางทีลมมันมามันก็ปลิวไปปลิวถ้าเป็นผงนะแต่ถ้าเป็นเม็ดมันก็จะลงรางเหมือนเดิมแล้วทีนี้การเป็นเม็ดเนี่ยมันดีตรงที่ว่าจังหวะที่เขากินเป็นเม็ดแล้วเขาเคี้ยวอ่ะมันจะกระตุ้นน้ำลายออกมาเยอะกระตะน้ำลายก็คือทำให้กระเพาะมันเป็นด่าง
อืมครับ อืม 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 อื
อ่าครับ
ม อ่า เพราะว่า อ่า ปกติเขาเป็นสัตว์เคี้ยวเอี้ยงอยู่แล้ว
ใช่ใช่
อ่า เพิ่มการเคี้ยวให้วัว ให้ควาย
ใช่ใช่ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็รวมถึงแพะด้วย
ใช่แพะก็กินดีครับเพราะว่าขายเข้าฟาร์มแพะเยอะ
อืม แพะก็กินดี เอ่อ บรรจุภัณฑ์หนึ่งกระสอบเรามีกี่กิโลเสี่ย
อ่ามีอยู่สามสิบกิโลครับ
สามสิบกิโล
สามสิบกิโลเต็มเต็มเลยใช่ครับ
อืม
จะเป็นแบบกระสอบชนิดไอ้เคลือบนะครับไม่ไม่ใส่ถุงในเพราะว่าเดี๋ยวอาหารมันจะอับ
ครับ อ๋อ
ครับ
อ่า กันน้ำได้นิดหน่อย
ใช่ครับใช่ครับ
อ่า เม็ดเป็นลักษณะแบบไหนครับเสี่ย
อ่าเม็ดนะครับมันจะเป็นลักษณะประมาณเขาเรียกผมก็ไม่รู้ตัวเลขว่าที่เขาจะเรียกว่าสี่มิลหรือเท่าไหร่นี่แหละครับ
อ
เนี่ยืแต่เม็ดชนิดนี้เนี่ยสามารถกินได้ทั้ง
ม
รูปโค
อืมครับ
แพะ ควายได้หมดเลย
อ๋อ เป็นแบบนี้อ่า
ใช่ครับแงะแงะ
ตอนนั้น <laughs> โอ๊ย
อ่ะ อยากกิน
กินดี <laughs> อา
อืม
คือเป็นเม็ดนี่ข้อดีของเขาก็อย่างที่เราคุยกันเนาะ มันจะไม่
ไม่มีการสูญเสียที่น้อย
สูญสอ่า สูญเสียที่น้อยมาก
ครับ
นะครับ อืม
ใช่ทั้งสูญเสียน้อยแล้วก็การเป็นเม็ดนี่มันจะมีการมี texture ในการที่ทำให้วัวเราขบเคี้ยว
ครับ
พอขบเคี้ยวมันก็จะหลั่งน้ำลายออกมาเยอะนะครับมันจะช่วยเรื่องในการย่อยให้กระเพาะปรับสมดุลค่า
อืม อืม ครับ
พี เอช
มีกลิ่นหอมอ่อน ๆ เนาะ
ใช่ครับเป็นหอมอ่อนๆนัวๆใช่
นัว ๆ นะครับเนาะ อ่า มิน่าไอ้น้องมานาชอบกิน
<laughs>
<laughs> อาถ้าไม่ผสมตัวนี้ไม่กิน
ใช่ครับ
<chuckles> ไม่รู้เป็นยังไงนะครับ
ใช่
อ่า ติดใจรสชาติแล้ว มันจะหอมนัว
ครับ
ๆ เหมือน เหมือนเสี่ยบอกอะแหละครับ
ใช่ครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ย
อืม
การันตีได้ว่าโปรตีนถึงแน่นอน สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็วิตามินแร่ธาตุเนี่ยเราใช้ของกลุ่มโคนมมาใช้ในเลยมันจะเข้มข้นกว่า
อืม
คือการกลับสัตว์อะไรเนี่ยถือว่าโอเคเป็นไปตามที่เป็นไปตามที่สมมุติว่าเป็นวัวแม่ให้น้ำนมลูกเนี่ย ประมาณ สี่สิบห้าถึงเก้าสิบ วันนี้กลับสัตว์รอบแรก
ครับ
ใช่แต่ถ้ากลับเร็วกว่านั้นก็อาจจะเป็นเพราะเจ้าของเจ้าของโคเนี่ยให้เลี้ยงดีเลี้ยงเลี้ยงดีแบบสุดๆเลย
อื ม อืม
ครับแต่อันนี้ผมให้เลี้ยงแบบธรรมดาทั่วไป
ครับ
เอาอยู่ สี่สิบห้าถึงเก้าสิบ วัน
อืม แนะนำการ อัตราการให้กินต่อตัวสำหรับโคแม่พันธุ์นี้วันละ หนึ่ง
ถ้าถ้าถ้าอยู่ของผมเองเนี่ย อ่าถ้าอย่างเป็นโคเฟรมสกอร์นี่เป็นแม่พันธุ์เนี่ยน้ำหนักประมาณห้าร้อย
ครับ
up ผมไม่กินมาละสองกิโล
เช้าเย็น
ก็คือเฉลี่ยอยู่หนึ่งกิโลอ่าหนึ่งเนี่ยหนึ่งตักเนี่ยมันหนึ่งกิโล
ครับ
ก็คือเฉลี่ยตัววันละสองตัก
อ๋อ วันละ สอง ตัก
ใช่ครับ
ต้องเช้าเย็นไหม
ประมาณนี้
หรือว่าแค่มื้อเดียว
เช้าเย็นครับ
เช้าเย็นเลย
ใช่ครับ
อ๋อ
แล้วก็มีมีฟางทั้งวันผมจะให้ทำเป็นตะกร้าฟาง ให้มีฟางตลอดแล้วก็ปล่อยไปเดินเล็มข้างหลัง
อืม ให้มีฟางตลอด ครับ
เพราะว่าสภาพแม่พันธุ์ที่นี่เราไม่ได้เลี้ยงให้มันสมบูรณ์นะครับเพราะว่าเราเลี้ยงเน้นเน้นให้มันท้องแล้วก็
ครับ
พอมันท้องเดี๋ยวมันก็อ้วนเอง
อืม
แต่ไม่รู้ว่าอย่างเงี้ยถือว่าอ้วนไหมก็ไม่ไม่รู้
ก็ไม่ ไม่ผอมอะ <laughs> ไม่ผอมนะครับ
<laughs> ใช่ ครับ ประมาณนี้
เป็นแม่พันธุ์เฟรมใหญ่เนาะ
ใช่ใช่รุ่นรุ่นนี้จะเป็นเฟรมใหญ่หมดเลยครับ
เป็นเฟรมใหญ่
ใช่
สูง ร้อยห้าสิบ บวกลบ
ท้ายท้ายร้อยห้าสิบบวกลบ
อืม ท้ายประมาณ
แต่สองตัวนี้อยู่ประมาณร้อยร้อยร้อยเกือบร้อยหก
ร้อยห้า อืม เป็นบราห์มัน อ่า เลือดร้อยเฟรมใหญ่ ๆ นะครับที่นี่ขนาดเฟรมใหญ่ขนาดนี้ยังให้แค่
ใช่ครับ
สอง กิโล
ใช่ใช่ใช่
แสดงว่าสารอาหารถึง
ก็ตัวนี้ ที ดี เอ็น ที ดี เอ็น มันอยู่ประมาณอ่าหกเจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์
ครับ
โปรตีนสิบเก้าแล้วเจ็ดสิบหกคูณสองก็ประมาณเกือบร้อยห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วทีนี้ฟางอะไรเราก็เลี้ยงเต็มที่อยู่แล้วแล้วแต่หญ้ามันก็จะไปกินก็แล้วแต่มัน
อืม อืม ครับ
ก็คือมันเขาเรียกว่าไม่ได้ทำให้วัวอ้วนไม่ได้มีการคือคือวัวชุดคือวัวชุดแม่พันธุ์นี่เราไม่ต้องการอัตราการเติบโตอะไรแหละ
ครับ
คือเขาสุดก็คือสุดแค่นี้แต่เราเลี้ยงแค่ให้พลังงานมันถึง
อืม ครับ
มันก็จะรักษา body score ของมันไปได้
อืม
แต่ถ้าเป็นกลุ่มโคที่เป็นลูกโคขึ้นไปอ่ะผมจะให้แบบไม่อั้นเลย เพราะจะค่อยเพราะว่าคือเราเลี้ยงเพื่อให้มันเติบโตต่อวันไง
อืม ครับ
อ่ามันก็จะมีหนึ่ง
อืม
หนึ่งกิโลต่อวันหนึ่งจุดหนึ่งจุดสองกิโลถ้าเป็นบราห์มันมันคงไม่ไม่ไม่เกินไปกว่านั้นแล้ว
ครับ
ครับเราก็อาจจะให้เยอะหน่อย
อืม
ในช่วงที่เขาทำน้ำหนักนะครับ
อืม ครับ อ่า ทำโครงสร้าง ทำ อ่า ร่างกายให้ใหญ่ขึ้น
ใช่ครับ
ให้ ให้มันทันนะครับอ่า
ใช่อย่าง อย่างวัวประกวดอย่างเงี้ยถ้า ถ้าถ้าเขาเรียกอะไรนะถ้าจะคือคุณต้องเลี้ยงให้สมบูรณ์แบบวัวนั้นก็วันละเจ็ดกิโลแล้วหกเจ็ดกิโล
<laughs> สำหรับ อ่า วัวประกวด
ใช่
อีก อีกโรงเรือนหนึ่ง
ใช่ใช่มันมันก็จะเป็นอาหารอีกเบเกรดนึงไปเลยเป็นสูตรหนึ่งก็ราคาก็จะสูงขึ้นไปแต่ถ้าเป็น
ครับ อ๋อ
เอาขุนเพื่อความสวยงาม ขุนเพื่อความสวยงามขุนการให้โคเจริญพันธุ์ลูกโคที่เราแค่ขุนเพราะให้เพื่อให้มันสวยงามทั่วไปอ่ะ
ครับ
ใช้ตัวนี้ก็เพียงพอครับเพราะราคามันไม่เกินสี่ร้อยอยู่แล้ว
อืม แล้วสอบเดียวจบตั้งแต่วัวเกิด
ใช่
อืม ยันได้ลูกเลย
ใช่ครับเพราะว่าการ confirm ตรงที่มันมันไม่มียูเรียร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว
<chuckles> อืม ซึ่งยูเรียมันก็จะมีผลกับ อ่า ระบบสืบพันธุ์เนาะ
ในคือถามว่าบางคนเขาก็ว่ามันไม่มีแต่ผมก็มองว่าในระยะยาวมันทำให้ภายในมันร้อน
อืม ครับ อืม
พอพอยูเรียมันก็เป็นเขาเรียกอะไรนะมันมันทำให้ร่างกายข้างในมันร้อนพอมันร้อนมันร้อนสะสมไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยเนี่ย มันก็อาจจะมีการผสมติดยากบ้างอะไรบ้างแต่มันก็ผสมติดอยู่
ครับ ครับ
ครับประมาณนี้
ก็กันไว้ดีกว่า
ใช่ใช่
อ่า สำหรับพี่น้องเกษตรกรที่สนใจ
ครับ
อาหาร อ่า ชุดนี้ชื่ออะไรยังไม่รู้จักชื่อเลย <chuckles>
อาหารตัวนี้นะครับ ชื่อชื่อจะเรียกยากหน่อย
ครับ
อ่าเป็นชื่อแบรนด์ Mister Nutrition
อ่า
คือทำไมถึงผมต้องตั้งชื่อเพื่อเรียกยากเพราะว่าผมผมอยากสื่อความหมายให้คนรุ่นใหม่ หรือแม้กระทั่งคนที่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 เข้าเริ่มเข้ามาอ่าจริงจังในเรื่องของการศึกษาอาหารเนี่ย
ครับ ครับ
ที่จะมาเลี้ยงวัวหรือสัตว์เคี้ยวเอื้องเนี่ย คือที่ตั้งว่า Mister Nutrition เพราะว่าผมเนี่ยอยากให้แบรนด์ตัวนี้เนี่ย มันสื่อถึงคำว่าเป็นเป็นอะไรนะเขาเรียกว่าเป็นนายของโภชนาการเพราะ nutrition มันคือเรื่องโภชนาการอาหารอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ
มันเลยจะลึกซึ้งเพราะว่าผมเป็นคืออยากอยากให้มันดูเป็นทางการหน่อย
อืม อืม
มันจะไม่อารมณ์เหมือนแบบ ชื่อเล่นๆอะไรไปเรื่อยๆผมไม่เอาแต่มันอาจจะเรียกยากหน่อย
<chuckles> Nutrition
ใช่ครับก็จะเป็นรูปเด็กน้อย
เออ ครับ
ก็ไม่เชิงเด็กน้อยแล้วก็เป็นหมอ
เป็นหมอ เป็นหมอ
กับวัวน่ารักน่ารักซึ่งซึ่งไม่มี
ครับ
ยังคงไม่มีใครทำน่ารักขนาดนี้ ใช่
<laughs> เออ เจ้าของฟาร์มน่ารักนะครับ เลยทำแบรนด์ อ่า ออกมาแบบน่ารัก ๆเออแม้กระทั่งอะไรนะ
ใช่ครับใช่
แชมพู
ใช่ครับ
แชมพูของ สาม เอ ก็น่ารักเหมือนกัน
ใช่ครับก็บ่งบอกถึงผมเลี้ยงผมรักวัวจริงๆนั่นแหละ
<chuckles> เออ
เลี้ยงวัวด้วยความทะนุถนอม
ครับ แล้วถ้าพี่น้องท่านใดสนใจก็สามารถ อ่า จากเป็นตัวแทนก็ได้
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าติดต่อได้ทางช่องทางไหนบ้างครับเนี่ย
อ่าติดต่อช่องเพจหลักเลยก็คือ สาม เอ Ranch โคอเมริกันบราห์มันและบีมาเตอร์นะครับ
ครับ
แล้วก็ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่เจ็ดศูนย์ แปดห้าศูนย์หก
ครับ
ครับ
หรือถ้าอยากมาพูดคุย
มาอยากพูดคุยที่ฟาร์มก็คือ
อ่า
สาม เอ แลนด์ อำเภอเลิงนกทา
ครับ
จังหวัดยโสธร
อืม
คือมาง่ายๆครับ ติดถนนใหญ่ ถนนหลักของอำเภอเลย
อ่าถนนชยาง
ก็เพียงแค่โทรมา
ถนนชยางกูล
ใช่ใช่ใช่ครับ
อ่า อ่าก็ถ้ามาจากอำนาจเจริญก็ก่อนเข้าอำเภอเลิงนกทาเนาะ
ใช่ครับ จะอยู่ตรงข้ามกับศูนย์รถไถคูโบต้า
ตรง อ่าศูนย์คูโบต้าเลยนะครับก็ยูเทิร์นเลย
ครับ ใช่ครับ
ยูเทิร์นมาก็อ่าสามารถเข้ามาพูดคุยนะครับแลกเปลี่ยนอ่าประสบการณ์ความรู้
ครับ
นะครับอ่ามาหาเสี่ยปุ๊กได้อยู่นี่ตลอด
ครับ ครับ ก็อยู่นี่ประมาณ คือจริงๆก็อยู่ตลอดนั่นแหละครับ ไม่ค่อยได้ไปไหนหรอก
อืม
เออ
<laughs> ไม่มีไม่มีธุระไปไหน
<laughs> ถ้าไม่มีธุระไปไหน
<laughs> ถ้าไม่มีธุระไปไหนก็สามารถเข้ามาพูดคุยได้มาชมวัวได้นะครับ
ครับ ใช่ครับ
อ่าบ่าวจูนขออนุญาตบอกให้พี่น้องคนที่จะมาซื้อวัวคือ สาม เอ ไม่มีวัวขาย
ก็ ก็ ก็คือถ้าเป็นกลุ่มพันธุ์แท้เรา
<laughs>
เราหมดจำหน่ายแล้ว
ครับ
แต่ถ้าเป็นกลุ่มลูกผสมโคบามันเลือดสูง
อืม ครับ
ยังพอมีแบ่ง
ยังพอมี
ใช่
อ่าไม่มีวัวขายเสี่ยปุ๊กพูดแต่ขายทุกวัน <laughs>
<laughs>
ซื้อขายทุกวันนะครับเนาะโอ้สุดยอดครับเอ่อนี่คือเจาะลึกอาหารนิวทรีนิวทริชั่น
ครับ ครับ มิสเตอร์นิวทริชั่น
มิสเตอร์นิวทริชั่นนะครับที่สาม
ใช่
เอ แลนด์ออกมาใหม่อ่าเพื่ออ่าขจัดปัญหาเปลี่ยนอาหารบ่อย
ครับ ใช่ครับก็คือ
<laughs> สำหรับพี่น้องเกษตรกร
เปลี่ยนสูตรก็เรียกว่า
เอ่อเปลี่ยนสูตรบ่อย
คือ ยุ่งยากเรื่องสูตรเรื่องอะไรอย่างเงี้ยใช่
ครับ กินตั้งแต่เกิดนะครับยันนู่นแหละยันเราเลิกเลี้ยงวัวนะ
ใช่ ใช่
<laughs> สามารถใช้ได้เลยแล้วก็ที่สำคัญไม่มียูเรีย
ใช่ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
ไม่มียูเรีย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
เพราะผมย้ำเหลือเกินว่า คือถ้าบะตั้งแต่บ่าวจูนรู้จักผม อาหารผมส่วนใหญ่จะไม่ใส่ยูเรียอยู่แล้ว
ครับ
ครับ
อืมอันนี้คือสิ่งดีๆนะครับที่บ่าวจูนพาพี่พาน้องนะครับมาเบิ่งนะครับนอกจากงัวของ สาม เอ งามๆแล้วก็ยังมีอาหารสูตรเด็ดๆนะครับเพื่อพี่น้องเกษตรกรนะครับ
ครับ ครับ
สำหรับคลิปนี้บ่าวจูนต้องขอบคุณเสี่ยปุ๊กเป็นอย่างสูงนะครับเนาะ
ครับ
ที่ให้บ่าวจูนพาพี่พาน้องมารับความรู้ หาสิ่งดีๆให้งัวสัตว์เลี้ยงของเฮานะสิ่งที่เฮาฮักนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่น้องสุภูสุคนครับที่เขามากกดติดตามกดไลค์กดแชร์จูเลเดอร์
ครับ ครับ
by หัวดงซิตี้ครับอ่าเป็นกำลังใจให้บ่าวจูนเฮ็ดคลิปการเกษตรสาระดีๆหาเลาะเบิ่งงัวงามๆหาความรู้แบบนี้ฝากพี่ต่อน้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับขอบคุณครับเสี่ยสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ